มาตรฐานขนาด โอ้ แจ๋ว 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 พี่น้อง แจ๋ว ครับ มาครับพี่น้อง บ่าวอิฐพาเบิ่งรถดั้มครับผม เป็นรถเทรลเลอร์ดั้มครับผม แต่ว่าบ่แม่นดั้มออกท้ายนะครับพี่น้อง ดั้มข้างครับผม ดั้มข้าง ยกดั้ม ยกข้างๆ ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับผม เท่ขนาด เป็นเทรลเลอร์หางสั้นครับผม ดั้มข้าง
นี่เจ้าของช่องเพิ่นนี่
ตอนนี้บ่าวอิฐอยู่ที่ลานมันสกายวิชั่นครับผม โอ้ มันซาวบ้านเนาะนี่เนาะ มันอย่างสวยครับผม นี่พี่น้อง เจ้าของรถเพิ่นกำลังมาดั้ม โอ้ มาตรฐาน เฮากดบ่นี่บ่อ้าย เฮากดดั้มอยู่นี่บ่ ได้ใส่เกียร์ฝากคือกันบ่ กดพี่ อันเกียร์ฝากคือกันบ่อ้าย
บ่ บ่ บ่
บ่ โอ้ มาตรฐานขนาด โอ้ แจ๋ว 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 พี่น้อง แจ๋ว ถ้าบ้านเฮานี่ หาง 12 เมตร เฮ็ดดั้มข้างเนี่ย คือจะเข้าท่าแล้วพี่น้อง โอ้ เท่ขนาด ถ้าเฮาดั้มสิ เฮาเขย่าได้บ่ เฮาเขย่าเดินหน้าถอยหลังให้มันไหลได้บ่ หรือมันสิล้มบ่ เทรลเลอร์ดั้มข้างครับผม แจ๋วขนาด โอ้ โยกแบบนี้ โอ้โห แฮงเนาะเจ้าอ้ายเนาะ แฮงคัก แฮงคัก <laughs> โอ้ เข้าท่า เข้าท่าขนาด เข้าท่าขนาด เรียบร้อย หมดแล้ว เทรลเลอร์ดั้มข้าง เป็นกระบอกไฮดรอลิกไว้ นี่พี่น้อง เวลาเพิ่นดั้ม เพิ่นจะโยกออกมา โยกออกมานะพี่น้อง แจ๋วขนาดเลยครับผม โอ้ 540 แรงม้า สวยขนาด รถฝั่งลาวครับพี่น้อง เพิ่นกำลังเอามันมาลงครับผม คันนี้น่าจะเปิดข้างลงครับผม ดัมไม่ได้ โอเคครับพี่น้อง พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับผม เดี๋ยวบ่าวอีทเห็นรถแปลกๆ เดี๋ยวบ่าวอีทจะเก็บบรรยากาศมาฝากครับผม เท่ขนาดพี่น้อง ดัมข้างครับผม มาตรฐาน <laughs> เทรลเลอร์ดัมข้าง นี่พี่น้อง วิธีมันเอาดัมลงครับผม กำลังเอาดัมลงแล้วครับผม โอ้ เข้าท่าขนาด เฉพาะมันได้จักตันได้ เฉพาะมันได้จักตันเนี่ย 32 โอ้ย 32 มาตรฐานขนาด อ๋อ นี่พี่น้อง ก็จะลงล็อกแบบนี้ครับผม กระบอกดัม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระบอกดัมห้าตัวครับผม เป็นกระบอกน้อยๆ นี่พี่น้อง กระบอกดัมห้าตัว กลึบ แต่เขาจะล็อกไปจังไดบัดนี้ ล็อกไปอะไร อ๋อ นี่พี่น้อง นี่ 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 มีสลักนี่ครับผม นี่คือสลักล็อก ล็อกแบบนี้บ่ โอ้ ล็อกแบบนี้ <laughs> เข้าท่า โอ้ แจ๋ว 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 ภายในเบิ่ง อย่างกว้าง ไปแล้ว ไปชั่งออกแล้วครับผม